สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.3/1 ใช่ไหมคะ เพื่อนๆมากันครบหรือยังคะตามเพื่อนๆมากันให้ครบเร็ว วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องวงกลมค่ะ ถ้าเพื่อนๆมากันครบแล้ว คุณครูจะเริ่มเลยนะคะ บทที่2ของวันนี้ก็คือเรื่องของวงกลม ให้นักเรียนหยิบหนังสือสมุดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า50ค่ะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเรียนตอนม.2 นะคะ เราเคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องวงกลมมาแล้วนั่นก็คือส่วนประกอบของวงกลมมีใครยังจำพอจะจำได้ไหมคะ จำได้เก่งมากเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องไปทบทวนกันเรื่องส่วนประกอบของวงกลมก่อนนั่นเองค่ะ โดยที่เราจะไปเริ่มที่รูปภาพบนกระดานเลยค่ะ นักเรียนเห็นรูปภาพบนโปรเจคเตอร์ไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ เราก็จะมีเส้นรอบวง เส้นรอบวงก็คือบริเวณรอบๆวงกลมนะคะ หรือเส้นที่วาดมาเป็นวงกลมนั่นเองค่ะ เรียกเส้นนี้ว่าเส้นรอบวงนะคะ ต่อมาค่ะ รัศมีนะคะ ก็คือเส้นสีฟ้าๆนะคะ หรือสีน้ำเงินค่ะ ก็จะนับตั้งแต่ A มาถึง O เราก็จะเรียกว่ารัศมีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ จุดศูนย์กลางค่ะ จุดศูนย์กลางของเราเนี่ย ในนี้แทนว่า O นั่นเองค่ะ แสดงว่าจุดศูนย์กลางของเราก็คือจุด O นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เส้นขอดค่ะ ก็คือเส้นที่ลากจากมุมหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่ตัดวงกลมค่ะทำให้เกิดส่วนโค้งนะคะ ต่อมานะคะ จุดสัมผัสค่ะ ก่อนที่จะเกิดจุดสัมผัสนะคะ เราก็จะลากเส้นเส้นหนึ่งมาเพื่อให้ติดกับวงกลมตามภาพเลยค่ะ แล้วพอเราลากเสร็จแล้วมันก็จะเกิดจุดจุดหนึ่งใช่ไหมคะ จุดจุดนี้เราเรียกว่าจุดสัมผัสนั่นเองค่ะ แล้วเมื่อเส้นที่เราลากนะคะ เราจะเรียกเส้นที่ลากว่าเส้นสัมผัสค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูกันที่เส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางของเราก็คือลากตั้งแต่จุด B มายังจุด A นะคะ นั่นเองค่ะ เมื่อได้เรียนรู้แล้วว่าวงกลมของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเราไปต่อสู้กับสัตว์ร้าย ก่อนอื่นเลย เราจะมีเครื่องมือก็คือโทรศัพท์ของเรานั่นเอง เปิดกล้องของโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อที่จะได้สแกน ให้นักเรียนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ ให้นักเรียน เปิดเว็บ WonderGo นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเปิดเว็บ เดี๋ยวรอหน้าจอของคุณครูแป๊บหนึ่งค่ะนักเรียนเตรียมโทรศัพท์ขึ้นมากันหรือยังคะ คุณครูเปิดหน้าจอแล้ว เราไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดกันเลยค่ะ ไปกันเลย รอเน็ตสักนิดนึงนะคะ เน็ตอาจจะช้านิดนึง ให้นักเรียนเตรียมโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาแล้ว ขึ้นมายังคะนักเรียน ขึ้นแล้วนะคะ เห็นบนโปรเจคเตอร์เราไหมคะ จะมี QR code นักเรียนสามารถสแกนเข้าไปได้เลยนะคะ หรือว่าให้ใส่ 83361 ในเว็บ WonderGo ได้เลยค่ะ สแกนกันหรือยังคะ ยังไม่มีใครเข้ามาเลย พอเราสแกนแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นให้ใส่ชื่อให้นักเรียนใส่ชื่อแล้วก็ตามด้วยเลขที่นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็จะให้เลือกตัวละครนะคะ เราอยากเป็นตัวไหนก็เลือกได้เลยค่ะ มีเข้ามาแล้วนะคะ เด็กหญิงขวัญใจค่ะ เด็กหญิงขวัญใจเป็นตัวตุ๊กตุ่นนั่นเองค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ น่ารักใช่ไหมคะ Go ไปเลยค่ะ รอเน็ตนิดนึงนะคะ มาแล้ว มีสัตว์ร้ายทั้งหลายตัวมากเลยค่ะ เราจะใช้ความรู้ที่เรามีนะคะ ไปต่อสู้กับมันเลยค่ะ มีมาแล้วเด็กหญิงขวัญใจค่ะ ไปกันเลยนะคะ Go นักเรียนสามารถดูบนกระดานได้เลยนะคะ หรือว่าจะดูในโทรศัพท์ก็ได้ จากภาพหมายเลข7คือข้อใดนะคะ มีเวลาให้ด้วยค่ะ หมายเลข7ก็คือตรงนี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คืออะไรคะ ตอบเลยค่ะ ตอบถูกมากค่ะ ต่อไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ หมายเลข6คือข้อใดต่อไปนี้นะคะ ก็เปิดภาพขึ้นมาเลยค่ะ หมายเลข6อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้นั่นเอง เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่ามันคืออะไร ถูกต้องอีกแล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ผ่านไปแล้ว2ข้อนะคะ มีใครทำผิดไหมคะ หมายเลข4คือข้อใดนะคะ หมายเลข4ของเราคืออะไรคะ อ๋อ คือจุดตั้งแต่จุด B ไปจนถึงจุด C นั่นเองค่ะ เรียกว่าอะไรเอ่ย อ๋อ ข้อนี้ยังไม่มีใครตอบถูกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีข้อต่อไปค่ะ เพลงสนุกมากเลยค่ะ จากภาพนะคะ เลข8คือข้อใดนะคะ คุณครูพิมพ์ให้ภาพใหญ่ขึ้น เลข8โอ้เลข8ของเราคือจุด O นะคะ จุด O เรียกว่าจุดอะไรคะ มีใครจะตอบผิดไหมนะ ตอบถูกหมดเลยค่ะ เก่งมากเลย ข้อต่อไปเลยค่ะ Go คำถามบอกว่าจากภาพหมายเลข2คือข้อใดต่อไปนี้ เรามาดูเลข2กันเลยค่ะ เลข2เลข2คืออะไรคะ เด็กหญิงขวัญใจนะคะ ก็ได้ที่1ไปเลยค่ะ ออกมารับรางวัลได้เลยค่ะ เราเล่นเกมกันไปแล้วต่อไปเราก็จะเข้าสู่บทเรียนของเรานั่นเองค่ะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 52 รอเลยค่ะ เมื่อกี้เราเล่นเกมกันไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้มาเข้าสู่บทเรียนของเรากันเลยค่ะ บทเรียนของเราวันนี้นะคะก็คือ มุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลม เราไปดูความหมายของมันกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งเขียนอะไรลงไปนะคะ ให้ดูคุณครูก่อน ลองดูนะคะ ถ้าคุณครูลากเส้นตั้งแต่จุด B มาถึงจุด A เส้นนี้เราเรียกว่าเส้นอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อเราขีดเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมคะ จะทำให้สามารถแบ่งครึ่งวงกลมได้นั่นเองค่ะ วงกลมของเราก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะ เราเรียกการแบ่งนี้ว่า ครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณครูเนี่ยไม่อยากเอาจุดนี้แล้ว คุณครูก็เลยเลื่อนมาที่จุดนี้ อันนี้ก็เกิดครึ่งวงกลมเหมือนกัน แต่ว่าครึ่งวงกลมของเราเนี่ยมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ แสดงว่าเราจะเรียกส่วนที่น้อยว่าส่วนโค้งน้อย และส่วนที่ใหญ่ว่าส่วนโค้งใหญ่นั่นเองค่ะ แล้วคุณครูคะเราจะเขียนยังไงได้คะ เราสามารถเรียกวงครึ่งวงกลมนี้ได้ว่า D E D นั่นเองค่ะ หรือว่าวงกลมส่วนน้อยนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ เราจะเรียกว่า D ครูจะยึดตัว I นะคะ D I B นั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่หมวกให้มันด้วยค่ะ หรือว่าเป็นหลังคานั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราบอกว่าส่วนโค้ง DB ล่ะคะ แต่ว่าเราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็นส่วนโค้งน้อยนั่นเองค่ะ เราจะยึดถืออันนี้ไว้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ครูจะเปลี่ยนจากจุดนี้ ครูไม่เอาดีกว่าครูเอาจุด H เอามันเกี่ยว แล้วก็มายังจุด O แล้วก็มายังจุด L เราจะเรียกแบบนี้นะคะว่ามุมที่จุดศูนย์กลางนั่นเองค่ะ เราจะเรียกมุมนี้ว่ามุมที่จุดศูนย์กลาง เพราะว่าแขนของมันนะคะ ลากมาจากจุดศูนย์กลางค่ะ เราก็เลยเรียกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางนั่นเองค่ะ และถ้าสมมุติครูเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะคะ เราจะเรียกมุม KOH ว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เราก็เรียกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางค่ะ แต่ถ้าสมมุติครูเปลี่ยนมาที่ I ล่ะคะแน่นอนค่ะ เราก็ยังเรียกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าคุณครูไม่ใช้จุด O แล้ว แต่คุณครูย้ายมาที่จุด E แล้วมาที่จุด L เราจะเรียกมุมนี้ว่าถูกต้องค่ะ มุมในส่วนโค้งของวงกลม เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่จุด O แล้ว แต่ว่ามันอยู่ที่จุด E ซึ่ง E เป็นจุดที่อยู่ในส่วนโค้งของวงกลมนั่นเองค่ะ เราก็เลยเรียกมุมนี้ว่ามุมที่จุดส่วนโค้งของวงกลมค่ะ แล้วถ้าคุณครูไม่อยากได้จุด L แล้วล่ะ ครูอยากได้ H D แล้วก็มา A แน่นอนค่ะว่าเราก็ยังเรียกว่ามุมที่ส่วนโค้งของวงกลมค่ะคุณครูจะเปลี่ยนบ้าง ครูจะเปลี่ยนเป็นจากจุด H พอคุณครูแกะไม่ออก จากจุด H มาอยู่จุด B แล้วคุณครูก็จะลากเส้นมายังจุด F และก็ลากมายังจุด A เราจะเรียกมุมนี้ว่า มุมในครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราเริ่มที่ B ไปยัง F แล้วก็มายัง A มันอยู่ในเส้นนี้แสดงว่ามันอยู่ในครึ่งวงกลมบนนะคะ ดังนั้นเราจะเรียกมุมนี้ว่ามุมในครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ แล้วถ้าคุณครูทำอย่างนี้นะคะ ครูไม่อยากได้มุมนั้นแล้ว ครูอยากได้มุม B I A แทน เราจะเรียกมุมนี้ว่าอะไรวะคะขวัญใจแน่นอนค่ะ เราก็ยังเรียกมุมนี้ว่า มุมภายในครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนรู้กันแล้วนะคะ ให้หัวหน้าห้องนะคะ มาเอาใบงานได้เลยค่ะเอาใบงานไปแจกได้เลยค่ะครูจะให้เวลานักเรียนทำใบงาน 10 นาทีนะคะ แล้วเราจะมาเฉลยร่วมกันเลยค่ะ
A few moments later.
ผ่านไปแล้ว 10 นาทีแล้ว เรามาดูเฉลยกันดีกว่า นักเรียนเห็นบนโปรเจคเตอร์ไหมคะเรามาดูเกี่ยวกับใบงานที่ 1 หรือกิจกรรมชวนคิด 2.1 นั่นเองค่ะ คุณครูได้ทำใบงานมาให้นักเรียนแล้ว นักเรียนไม่ต้องวาดตารางเองเลยค่ะ นักเรียนแค่เติมลงไป เขาบอกว่าจากวงกลมที่กำหนดให้จงบอกชื่อของมุม และส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้นๆนะคะ โดยที่ 1 มุมที่จุดศูนย์กลางค่ะ 2 นะคะ มุมในส่วนโค้งของวงกลมค่ะ และก็ 3 นะคะ มุมในครึ่งวงกลมค่ะ มาดูกันที่ข้อแรกกันเลย ข้อแรกครูจะบอกชื่อของมุมนะคะ ว่ามันเหมือนกับของนักเรียนไหม มุมที่ครูได้ก็คือ AOC AOD มุมกลับของ AOD แล้วก็ COD มุมกลับของ COD นั่นเองค่ะ มีใครตอบถูกหมดไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ แต่ถ้าใครยังตอบไม่ถูกมีข้อต่อไปค่ะ มุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ ชื่อของมุมนะคะก็จะประกอบไปด้วย A B C A D ขออภัยค่ะ A B D A C D แล้วก็ A C B ยังมีค่ะ B A C แล้วก็ D B D C B C D C B D มีใครตอบถูกหมดไหมคะ ถ้าใครตอบถูกหมดนี่เก่งมากเลยนะคะอุ้ยมีคนตอบถูกด้วยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ มุมในครึ่งวงกลมนะคะ มีอันเดียวเลยค่ะ ก็คือ A B C ถูกต้องค่ะ ให้หัวหน้านะคะ รวบรวมใบงานของเพื่อนๆนะคะ มาส่งครูได้เลยค่ะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็หยิบสมุดขึ้นมาได้เลยค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนจดสรุปลงไปค่ะ เพื่อเอากลับไปทบทวนแล้วก็เราจะมาเรียนกันคาบหน้า เราไปจดกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเฉลยนะคะ แอบบอกนิดนึงว่าอาจจะเยอะนิดนึงแต่คุณครูให้ใบงานแล้วก็ครูสร้างใบงานมาให้แล้วค่ะ เราไปจดกันเลยค่ะ ครูให้เวลา2 นาทีนะคะ หัวหน้าห้องเอาใบงานมาให้คุณครูแล้ว คุณครูจะกลับไปตรวจว่าใครได้เท่าไหร่นะคะ แล้วครูจะเอามาให้ส่งคืนนะคะ หลังจากที่ครูกรอกคะแนนแล้ว
A few moments later.
เสร็จกันหรือยังคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราไปที่อันต่อไปกันเลย ส่วนโค้งน้อยกับส่วนโค้งใหญ่นั่นเองค่ะ มีใครสงสัยตรงไหนถามได้เลยนะคะ
A few moments later.
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ หน้าต่อไปเลยค่ะ มุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนกับที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้เลยค่ะ
A few moments later.
เสร็จหรือยังคะเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ มุมในส่วนโค้งของวงกลมจดลงไปเลยค่ะ วาดรูปให้สวยงามด้วยนะคะ แอบบอกว่าท้ายเทอมเนี่ยคุณครูก็จะให้ส่งสมุดด้วย เพื่อเป็นคะแนนเพิ่มเติมค่ะ
A few moments later.
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห ไวมากเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ มุมในครึ่งวงกลม
A few moments later.
โอ้ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะคะหมดแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็จบเรื่องวงกลมไว้เพียงเท่านี้ เราจะมาเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยและนำมาส่งคุณครูที่โต๊ะด้วยนะคะ ในก่อนตอนเย็นวันนี้ค่ะ ไปเรียนคาบต่อไปกันได้เลยค่ะ